กระทรวงยุติธรรมเสนอรายการสารคดีกฎหมายสามัญประจำบ้าน
หลายๆท่านที่เป็นคนรักเอ็นดูสัตว์มีสัตว์เลี้ยงที่บ้านท่านทราบไหมครับว่าในการเลี้ยงดูสัตว์นั้นถ้าปล่อยปละละเลยดูแลไม่ดีปล่อยให้สัตว์ของท่านไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้อื่นคนบ้านใกล้เรือนเคียงแม้ท่านจะไม่ได้ก่อความเดือดร้อนนั้นแต่ในฐานะที่เป็นเจ้าของหรือผู้ดูแลสัตว์ ท่านก็จะปฏิเสธความรับผิดไม่ได้ครับ เช่นผู้ที่เลี้ยงสุนัขแม้มันจะไม่ใช่สัตว์ร้ายตามธรรมชาติแต่มันก็ดุและพร้อมที่จะทำร้ายคนที่เฉียดกรายเข้ามาใกล้ การปล่อยปละละเลยเช่นไม่ใช้สายจูงไม่ใส่ตะกร้อครอบปาก แล้วสุนัขตัวนั้นได้ไปทำร้ายคนอื่นหรือทำให้ทรัพย์สินของคนอื่นเขาเสียหาย ท่านก็มีความผิดอาญาโทษจำคุกสูงสุดคือ1 เดือนปรับไม่เกิน 1,000 บาท และอาจยังต้องชดใช้ค่ารักษาพยาบาลค่าทำขวัญและค่าเสียหายต่างๆด้วยครับการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนั้นมีประโยชน์หลายอย่างเป็นเพื่อนแก้เหงาเลี้ยงสุนัขไว้เฝ้าบ้านแต่ก็น่าเสียใจครับที่เห็นบางครั้งเจ้าของเลี้ยงแบบไม่สนใจปล่อยปละละเลยให้อยู่ตามยถากรรมถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าเลี้ยงเสียดีกว่าครับเป็นการรังแกสัตว์เปล่าๆเจ้าของผู้ดูแลสัตว์ที่ดูแลมันไม่ดีถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครก็เสี่ยงจะต้องรับผิดโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทยิ่งกว่านั้นบางคนไม่เพียงปล่อยปละละเลยแต่ยังใช้เป็นเครื่องระบายรองรับอารมณ์อย่างการทรมานทารุณสัตว์ก็ดีการฆ่าสัตว์โดยทำให้มันได้รับทุกขเวทนาก็ดีอย่างในนิทานศรีธนญชัยที่ผูกแมวและไล่ตีมันจนตายนี่แหละครับไม่ว่าจะทำหน้าที่ใดในเขตประเทศไทยก็ถือเป็นความผิดอาญาฐานทารุณสัตว์เสี่ยงต่อโทษจำคุกถึง1 เดือนปรับ 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับท่านผู้ฟังบางท่านเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อใช้งานช้างม้าวัวควายสัตว์พาหนะสัตว์ลากจูงทั้งหลายเมื่อท่านเป็นเจ้าของหรือเป็นผู้ที่เจ้าของอนุญาตท่านก็สามารถใช้สัตว์นั้นทำงานได้หรือแม้แต่จะขายเข้าโรงฆ่าสัตว์ก็ทำได้ครับแต่การทรมานทารุณหรือฆ่ามันโดยต้องให้รับทุกขเวทนานั้นถือเป็นความผิดอาญาและเช่นเดียวกันการใช้งานสัตว์แบบไม่บรรยะบรรยังใช้งานที่ไม่เหมาะสมกับสภาพของสัตว์เช่นมันกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยมันชรายังอ่อนเยาว์ยังเด็กอยู่แต่ก็บังคับใช้งานอย่างทารุณอย่างนี้ก็ถือเป็นความผิดอาญาเหมือนกันครับโทษของความผิดทั้งสองสถานก็เหมือนกันคือต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและใครที่พบเห็นพฤติกรรมดังกล่าวช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่พลเมืองดีกันด้วยครับท่านฟังครับบรรดาเจ้าของฟาร์มสัตว์ผู้เลี้ยงสัตว์เป็นฝูงๆไม่ว่าช้างม้าวัวควายเวลาที่ท่านไล่ต้อนสัตว์ออกไปหากินตามทุ่งหญ้าต้อนกลับคอกหรือต้อนไปไหนก็แล้วแต่ท่านต้องระมัดระวังไม่ปล่อยให้สัตว์ของท่านเข้าไปในเรือกสวนไร่นาของผู้อื่นที่เขาได้ตกแต่งที่ดินไว้ได้เพาะปลูกเพาะพันธุ์อะไรไว้หรือกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตมิฉะนั้นท่านจะมีความผิดต้องถูกปรับ500 บาทเช่นเดียวกันถ้าปล่อยหรือจูงลงถนนหรือลงบริเวณที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้ห้ามไว้ก็จะถูกปรับ500 บาทครับถ้าปล่อยหรือจูงสัตว์ลงทางน้ำซึ่งมีประกาศห้ามชัดเจน อาจทำให้แหล่งน้ำซึ่งบุคคลอื่นเขาใช้อุปโภคบริโภคสกปรกปนเปื้อนเช่นนี้อาจต้องโทษปรับมากถึง 2,000 บาทครับท่านผู้ฟังครับบรรดาเจ้าของฟาร์มปศุสัตว์ผู้เลี้ยงสัตว์เป็นฝูงๆไม่ว่าช้างม้าวัวควายเวลาที่ท่านไล่ต้อนสัตว์ออกไปหากินตามทุ่งหญ้าต้อนกลับคอกหรือต้อนไปไหนก็แล้วแต่ท่านต้องระมัดระวังไม่ปล่อยให้สัตว์ของท่านเข้าไปในเรือกสวนไร่นาของผู้อื่นที่เขาได้ตกแต่งที่ดินไว้ได้เพาะพันธุ์เพาะปลูกอะไรไว้หรือกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตมิฉะนั้นท่านจะต้องถูกปรับไม่เกิน500 บาทครับและยิ่งไปกว่านั้นหากจงใจไล่ต้อนสัตว์เข้าไปในเรือกสวนไร่นาของผู้อื่นคนนั้นก็จะมีความผิดหนักขึ้นเป็นจำคุกไม่เกิน1 เดือนปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับที่กฎหมายกำหนดไว้เช่นนี้ก็เพื่อคุ้มครองทุกฝ่ายฝ่ายเจ้าของสัตว์ที่อยากให้สัตว์ของตัวเองโตและฝ่ายเจ้าของที่นาที่สวนซึ่งก็อยากให้พืชผลในสวนของตนออกดอกออกผลงอกงามครับท่านผู้ฟังครับสถานที่ทำการของส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจในต่างจังหวัดทั้งของส่วนกลางที่ไปตั้งอยู่ในแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอส่วนภูมิภาคที่มีจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านและส่วนท้องถิ่นเช่นอบต.อบจ.เทศบาลทั้งหลายบางครั้งพื้นที่มีเยอะดูแลได้ไม่ทั่วถึงชาวบ้านเห็นทุ่งหญ้าเขียวๆมีผลหมากรากไม้ขึ้นจึงไล่ต้อนวัวควายเข้าไปหากินถ้าหากที่ดินแปลงนั้นไม่ได้มีการปักป้ายปิดประกาศห้ามไว้ก็อาจจะไม่เป็นอะไรมากแต่หากเป็นที่ดินของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจปักป้ายห้ามไว้อย่างชัดเจนการฝ่าฝืนปล่อยไล่ต้อนหรือจูงสัตว์เข้าไปหากินในพื้นที่บริเวณที่ห้ามจะมีความผิดตามกฎหมายอาจต้องโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทครับเจ้าของผู้เลี้ยงผู้ดูแลสัตว์ต้องดูแลสัตว์ให้ดีจะให้อยู่ในที่แคบๆไม่เหมาะสมแก่สภาพของสัตว์แออัดเบียดเสียดในกรงไม่ได้ครับอาคารสถานที่เลี้ยงต้องมีการระบายอากาศระบายน้ำกำจัดสิ่งปฏิกูลที่เหมาะสมมีการควบคุมมิให้มีกลิ่นเหม็นมีละอองคละคลุ้งไปตามอากาศถ้าหากฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามข้อห้ามนี้อาจจะมีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองต้องโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทโดยจะต้องปรับปรุงสถานที่และดำเนินการต่างๆให้ถูกต้องตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ด้วยมิฉะนั้นจะโดนปรับเป็นรายวันวันละ100 บาทนอกจากนี้เมื่อสัตว์ตายลงก็ต้องกำจัดให้ถูกวิธีจะเผาจะฝังก็ได้แต่หากทิ้งไว้ตามที่ทางสาธารณะเน่าเหม็นสร้างความรำคาญแก่ผู้ใช้ทางคนอื่นเช่นนี้มีโทษปรับ500 บาทครับ โดยจะต้องปรับปรุงสถานที่และดำเนินการต่างๆให้ถูกต้องตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ด้วยครับ